พร้อมสามสองหนึ่ง action
คบคนพาลพาลพาไปหาผิด มาคบกับผมสิ เดี๋ยวพาไปลอยกระทง
ลอยกระทงเขาว่าได้บุญแต่มาลอยกับคุณเขาอยากได้แฟน
ลอยกระทงปีนี้ยังไม่มีคู่โสดอยู่มาลอยด้วยกันไหม ลอยกระทงกับใครได้บ้าง ขอไปลอยในอ่างของพี่ได้ไหม ลอยกระทงปีนี้ขอลูกเขยดีๆฝากแม่สักคนได้ไหมคะ ลอยกระทงปีนี้มีธูปมีเทียนแต่ไม่มีเธอ
ดีจงลอยไปส่วนผู้ชายจงลอยมา
กระทงยังหลงทาง จะมีวันไหนบ้างที่เธอมาหลงเรา แต่ในใจเธอคงมีแต่เรา
ทำไมต้องลอยกับแฟน ลอยกับเพื่อนแทนมันจะจมหรือไง
โดนกระทืบอ่ะ
อย่าเรียกว่าลอยกระทงหาผู้ชาย เรียกว่าลอยตามสไตล์หาคนรู้ใจมากกว่า
หน้าตาแบบหนู พอจะยืนลอยกระทงคู่ กับพี่ได้ไหม
ลอยกระทงยังมีหลงทาง อยากลอยเธอบ้างจะได้หลงเรา
คืนวันเพ็ญขออย่างเดียวอย่าเป็นเมนได้ไหมคะ
ลอยกับผัวตัวเองนะคะ อย่าไปลอยกับผัวชาวบ้าน
ทำกระทงแทบตาย สุดท้ายเธอไปลอยกับคนอื่น นี่นี่เธอลอยกระทงเสร็จ ไปดูเป็ดที่ห้องเราไหม
ในรูปอาจจะดูนิ่งๆแต่ตัวจริงไปลอยกระทงด้วยได้นะคะ
ลอยกระทงวันนี้เสร็จแล้วเราค่อยไป อ้าว เดี๋ยวอะไร ไปเกาะเสม็ด
ลอยกระทงแล้วไม่รู้จะขออะไร มาขอเราเป็นแฟนได้นะ
ซื้อกระทงแถมกระเทย กระเทยพร้อมลอย คนซอยพร้อมยาย